สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องคอนเสิร์ตฮีลใจนะคะ ทำไมถึงชื่อว่าคอนเสิร์ตฮีลใจ อืม สำหรับทุกคนแล้วคอนเสิร์ตฮีลใจเป็นยังไงบ้างคะ แต่สำหรับเราเนี่ยคอนเสิร์ตฮีลใจเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถ ไปใช้ชีวิตได้อีกวันหนึ่งเลยก็ว่าได้ เหมือนกับว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นทำเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้เรามีแรงใช้ชีวิตทำให้เรารู้สึกประทับใจมากๆ เป็นแรงบันดาลใจ ค่ะ คอนเสิร์ตเนี่ยมันจะไม่เหมือนการที่เราไปฟังเพลงใน YouTube หรือว่าช่องทางอื่นๆที่สามารถฟังเพลงหรือว่าดูคลิปศิลปินที่เราชอบได้ การที่เราได้ไปคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็เหมือนสิ่งสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้จุดประกาย ความรู้สึกชอบของเราเพิ่มมากไปอีก เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่จุดประกาย <coughs> จุดประกายตัวเราไปอีกขั้นหนึ่ง เหมือนกับว่าเมื่อวานเนี่ยเราทำงานมาเหนื่อยมาก แต่พอเราได้ไปคอนเสิร์ตมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่า energy เมื่อวานที่มันไม่มีเลย เหมือนเราได้ชาร์จพลัง จากการที่เราไปดูคอนเสิร์ตที่กับศิลปินที่เราชอบ ได้เจอศิลปินที่เรารัก ได้เห็นเขาบน statement ต่างๆนานาได้ฟังเพลงที่เราชอบ มันก็เหมือนกับว่าความสุขนั้นเหมือนหลั่งอะดรีนาลีนในร่างกายที่แบบอะดรีนาลีน ฮอร์โมนความสุขความสุขจนอิ่มไปหมดเลย จนมีแรงทำงาน มีแรงทำนู่นทำนี่ไปหมดเลย จากเมื่อวานที่รู้สึกเหี่ยวเฉาไม่อยากทำอะไร กลับกลายเป็นว่าวันต่อมาได้ไปดูคอนเสิร์ต มันก็มีรู้สึกว่าเรามี energy มากขึ้น เราได้ไป เราพร้อมที่จะทำงาน เราพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพราะว่าเราได้ไปฮีลใจกับการดูคอนเสิร์ตมาแล้ว ความประทับใจจากการที่เราได้ไปดูคอนเสิร์ตนะคะ อย่างแรกเลย statement ต่างๆ แน่นอนคอนเสิร์ตเนี่ย มันไม่เหมือนกับการที่เราฟังเพลงถูกต้องไหมคะ เราจะได้เห็นสิ่งที่เห็นของจริงๆ ภาพ สี แสง เสียง มันจะมันครบจบไปหมดเลยค่ะ มันครบจบไปหมดเลย มันไม่เหมือนกับการที่เรานั่งฟังเพลงเฉยๆอยู่บ้าน แต่ว่ามันมันยิ่งไปกว่านั้น เราได้เห็น performance performance ในในตัวศิลปินที่เราชอบ เราได้เห็นศิลปินตัวจริงแสงสปอตไลท์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน สิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เหมือนภาพฝันที่เราแบบ ไม่เคยเจอมาก่อนเลย มันเป็นภาพฝันเหมือนตอนที่เราได้ไปดูนะคะ เรารู้สึกว่าเออนี่อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้อาจจะฝันอยู่อาจจะแบบอยู่ในความฝันหรือเปล่าที่มาได้เจอศิลปินได้มาฟังคอนเสิร์ตได้มาทำอย่างนี้ มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีผีเสื้อเนี่ยบินอยู่ในหัวใจเรานับนับล้านตัวไปเลยค่ะ ตอนที่เราได้ดูคอนเสิร์ตนะคะ มันอิ่มเอมจนมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกได้จริงๆอะค่ะ มีทุกครั้งที่มีคนมาถามว่า ทำไมถึงชอบไปคอนเสิร์ตจังเลยทำไมถึงแบบไปคอนเสิร์ตทำไมไปบ่อย มันเปลืองเงินนะ อย่างงู้นอย่างนี้สำหรับเราแล้วการที่เราได้เสียเงินหรือว่าจ่ายเงินไปกับการที่เราได้ดูคอนเสิร์ตเนี่ย เราไม่เสียดายเงินเลยค่ะ แลกกับการที่เรามีความสุขเรา happy แลกกับการที่เราได้ปลดปล่อยความในใจ ได้ปลดปล่อยสิ่งที่ตัวเองเหนื่อยมาทั้งวัน ได้ไปชาร์จแบต ได้ไปเติมเต็มตัวเอง ได้ไปเติมเต็มจุดด้อยของตัวเองบางอย่างที่มันขาดหายไป ให้มันล้น ให้มัน ให้มันดีขึ้นไปอีก กับตัวเราเองเนี่ย เรารู้สึกว่าความสุขสิ่งเนี้ย มันหาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเงินแต่ละบาททุกหยาดเหงื่อที่เราเสียไปกับการดูคอนเสิร์ตสำหรับเรานะคะ มันถือว่ามันคุ้มค่าแล้วค่ะ มันคุ้มค่ากับการที่เราได้ดูคอนเสิร์ต เจอศิลปินที่เรารัก ได้เจอเพื่อนใหม่จากการไปดูคอนเสิร์ต มีได้เจอทุกอย่างได้ทำความรู้จักใหม่ๆ แต่ละคอนเสิร์ต ซึ่งแต่ละคอนเสิร์ตเนี่ย ต่อให้เราไปศิลปินเดียวกัน แต่ว่าแต่ละคอนเสิร์ตมี performance ที่แตกต่างกันค่ะ นี่คือความตื่นเต้นของการได้ไปคอนเสิร์ต ได้ไปดูคอนเสิร์ต และนอกเหนือจากนี้นะคะ คอนเสิร์ตเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งของเราด้วย ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเราอยากใช้ชีวิตต่อไปให้ดีขึ้นกว่าเดิม อยากจะทำงานเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อที่จะหาตังค์ไปดูคอนเสิร์ตค่ะ ได้เจอศิลปินที่รัก ได้ได้ฟังเพลงที่เขาร้อง ได้เจอตัวจริง ได้ฟังเสียงเบสหนักๆในคอนเสิร์ต ได้เจอเพื่อนใหม่นะคะ ได้ร้องเพลงสุดเสียง แบบได้ตะโกน ได้เป็นตัวเราแบบที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน จากการไปดูคอนเสิร์ตค่ะ ได้ฮีลหัวใจ ได้ทำทุกอย่าง นี่เป็นเหตุผลค่ะสำหรับเราว่า เออทำไมแบบคอนเสิร์ตฮีลใจเนี่ย มันดียังไงค่ะสำหรับทุกคนแล้วเราว่าทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนเราใช่ไหมคะ ที่เวลาได้ไปดูคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย มันมีความสุขมากเลยแบบเจอนู่นนี่นั่นได้ฟังเพลงที่ชอบ ได้เจอศิลปินที่รัก เราเชื่อว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ส่วนขอบคุณที่ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบจบมากๆเลยนะคะ <coughs> หวังว่าคอนเสิร์ตฮีลใจเนี่ย มันจะเป็นสิ่งดีๆ ที่ได้รับฟังได้แชร์ความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกันอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังมากจริงๆค่ะ